สวัสดีค่ะทุกคน อ้อยใจคนไกลบ้านมาอีกแล้วจ้ะ วันนี้จะมาทำอาหารให้แฟนค่ะ ค่ะ เป็นหมูชุบแป้งทอด นี่ค่ะ ก็เริ่มจากทุบค่ะ ทุบหมูทั้งสองด้านให้มันบางค่ะ ให้แผ่นมันบาง ก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ ไทยเดิ่งฝรั่งเดิ่งค่ะ จ้ะ ก็ตอกไข่ค่ะ ตอกไข่ลูกนึง แล้วก็ผสมนมไปจักหน่อยนึงค่ะ ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เอาเกลือโรยสักหน่อยเพื่อรสชาติค่ะ เพิ่มรสชาติค่ะ สองด้าน แล้วก็เอาไปชุบแป้งค่ะ ก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นี่แหละค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็มาชุบไข่อีกทีนึงค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็เอามาคลุกกับขนมปังบดค่ะ ทั้งสองด้านให้ทั่วเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็ทำเหมือนกันทุกชิ้นค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเตรียมน้ำมันทอดค่ะ ค่ะ ก็ทอดไฟปานกลางค่ะ ค่ะ ก็พอดีมีมันฝรั่งต้มเหลืออยู่สองลูกค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอามากินคู่กันค่ะ เอามาทอด ค่ะ ปอกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาหั่นแว่นค่ะ หั่นแว่นบางๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลงกระทะอีกทีนึงค่ะ จ้ะ ก็กระทะไม่ต้อง ไฟไม่ต้องแรงค่ะ ใส่เนยไปนิดหน่อย แล้วก็เอามันฝรั่งลงไปทอดเลยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารของแฟนค่ะ หมูทอดกับมันฝรั่งค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ